โอ้ย เบื่อเด้
หยังเนาะ คือหน้ายุ่งกุงตุงกุงตุงมาแท้
โอ้ย อยู่เฮือนก็จักเสียงเมียจ่มเมียฮ้ายเมียด่า โอ้ ข้อยเบื่อ ข้อยรำคาญ ข้อยก็เลยมาหาเจ้านี่ล่ะยายแสง
โอ้ย บักอันนี้แหม มึงฟังกูเด้อเหล็กเด้อ
เออ ว่าจั่งใด
ผู้ใดฟังความลูกความเมียนี่ มีดีทุกคนเด้ ตามที่กูเห็นมานี่
บ่ โอ้
คือจั่งกูนี่ กูไปออกนอนไฮ่นอนนาอยู่คู่มื้อนี่ก็ย้อนกูฟังความลูกความเมียเด้
โอ้ เอ้า เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
เอ้า ก็ไปนอนไฮ่นอนนาแล้วบ่ได้ยินเสียงจ่มเสียงด่ามันแม่นบ่ซั้น
แม่นแน่เนาะ บ่ได้ยินเสียงจ่มเสียงด่า
เออ ได้ดีบ่ซั้น
<laughs>
ก็จั่งซั้นแหล้ว มึงก็ฟังความกูแหน่แหมเว้ย มึงก็ฟังความลูกความเมียมึงแหน่แหม
โอ้ย บ่แม่นว่าข้อยบ่ฟังความลูกความเมียเด้พ่อใหญ่แสง ข้อยรำคาญ
ฮะ รำคาญ
เทิงอีกอย่างหนึ่งนะพ่อใหญ่แสงนะ เทิงข้อยบ่มีไฮ่มีนาพอสิได้ออกไปนอนคือเจ้าหั่นแหม
โอ้ย โอ้ย กูก็หมดความเว้านำมึงละบักอันนี้แหม
โอ้ย ก็เรื่องของเรื่องว่าเจ้าเนาะ โอ้ย พ่อใหญ่แสง โอ้ย เอาดีๆ รถเจ้านั่นนะ
โอ้ย บอกว่าเอามึงก็ได้